สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูกระเบื้องครับ นี่ครับ ไทท็อปหรือเปล่า กระเบื้องเยอะมากเลยท่านผู้ชม สาขา ปากน้ำ มาดูกัน เยอะมาก มีหลายลายหลายแบบหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็จะ สักๆหน่อย อันนี้สวยดีแล้วก็ ไม่ลื่นนะไม่ลื่น เวลาเดินน่าจะ หนึบๆดี นี่เป็นลายแบบไม้ อันนี้ก็คือสินค้าที่เขากองไว้ หลังจากที่เราไปดู แคตตาล็อกมันแล้ว ดูตัวอย่างมันเยอะมากเลย ดูดิ เยอะมากๆครับท่านผู้ชม อันนี้คือแคตตาล็อก ตัวอย่างที่เราจะต้องมาดู สวยมาก นี่คือแผ่นใหญ่นะครับท่านผู้ชม แผ่นหนึ่งก็ นี่ป่ะ362 บาท ต่อกล่องนะ ไม่รู้ว่ากล่องหนึ่งมีกี่แผ่น อันนี้ก็เป็นโอ้โหลายแบบ สนามหญ้าเลย มันก็สักๆนะไม่ลื่น ก็ดีอ่ะเดินเวลาเปียกน้ำเดินไม่ลื่น นี่เป็นแบบหินขัด ก็สักๆเวลาฝนตกก็จะไม่ลื่นดี นี่ดีดีผมชอบแบบนี้ เยอะมากครับท่านผู้ชมเลือกไม่ถูกหรอกถ้าใครอยากได้ก็ ลองมาดู ที่นี่ ท็อปไลท์ไทยท็อปอะไรสาขาปากน้ำนะ เนี่ยอย่างเงี้ยดีมากชอบมากท่านผู้ชม มันสากดี มันไม่ลื่นเราเน้นแบบไม่ลื่นมาก เวลาเหยียบน้ำอ่ะ มันจะได้หนึบหนึบ เราอายุเยอะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองแม้กระทั่งพื้นเดินบ้านเราก็ต้อง ดูให้ดีนะครับที่จะไปปูบ้านตัวเอง สวยงาม อันนี้คือแผ่นเล็ก แผ่นนี้ก็จะ1กล่องเกรด A หินออร์แกนิกเขียว เยอะมากครับท่านผู้ชมพอ หลังจากที่เราดูแคตตาล็อกดูตัวอย่างพวกนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จนะเราเลือก พอเราเลือก ต้องการตัวที่เราต้องการเสร็จเราก็จะบอกจำนวนเราเอากี่แผ่น พอกี่แผ่นเสร็จเขาจะคำนวณให้เราออกเป็นกล่องกล่องละกี่แผ่น พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมานี่ครับ มายกเอาตัวนี้แถวแถวนี้ ยกเอาตัวที่เราเลือกใน ตัวอย่าง ยกขึ้นรถเรา เยอะมากครับท่านผู้ชม ดูสิ เยอะจริงๆ แล้วก็ร้านบรรยากาศดีมากครับติดคลองน้ำธรรมชาติ ก็มีหลายแบบ หลายรุ่นก็จะมีกว้างหนา ยาวไม่เท่ากันแล้วแต่เราจะเลือกนะครับท่านผู้ชม นี่แผ่นใหญ่ นี่แผ่นใหญ่ ตรงขวดน้ำตั้ง ถ้าปูห้องก็ใช้ไม่กี่แผ่นก็จะเต็มห้องแล้วครับ ก็ดีครับเนี่ยแผ่นใหญ่เนี่ยดี ถ้าแผ่นเล็กก็จะใช้หลายแผ่นหน่อยแล้วก็จะใช้เวลาปูนานหน่อย เขาก็จะมีพนักงานส่งให้เราลวกให้เรา ก็พามาชมครับตลาดกระเบื้องปูพื้นห้องน้ำผนัง ปูอะไรทุกอย่างขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้พามาซื้อกระเบื้องครับแล้วก็มาดูร้านขายกระเบื้องที่ใหญ่มากๆครับ ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับร้านอยู่ ตรงข้ามโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เจอกันในทีคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ